เออ ทำอะไรอยู่ อยากส่งดาวให้เราส่งตอนนี้นะ คุณอุไรเตส่งมาหนึ่งพันดวง อ่ะก็ทำอะไรอยู่คะ ไปไปกินข้าวกินข้าว ไปครับอีกห้าสิบวินะครับผม สองสาวอยู่นี่มีคนถามสองสาวอยู่ไหนทำทันไหมอีกสามสิบวิสุดท้าย ไอ้บ่าวอยู่นี่ ไปลูกไปปิดทีวีใกล้ความเป็นจริง อ่า จะไปกันแล้ว อ๋อ คุณทิพาส่งมาเก้าสิบดวง ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ไอ้ว่าอัญญา นี่นี่นี่เดินแล้วเดินแล้วไปแล้วเหรอลูก ไม่รอเลยเหรอ อัญญาลูกอัญญาบ๊ายบายสิบห้าวิสุดท้าย ไอวาบ๊ายบาย ยี่สิบวิสุดท้ายทุกคนอยากส่งดาวให้เราส่งตอนนี้นะครับ บ๊ายบาย โอ้ขอบคุณคุณน้อยนะครับส่งมาห้าสิบดวง ตอนนี้โอ้ขอบคุณมากเลยคุณคุณไรเต ส่งมาห้าแล้วนี้เราอยู่ในช่วง Star Party นะ ก็ส่งดาวได้ เจ็ดวิสุดท้าย เหลืออีกสามนาทีเท่านั้น ไปไปกันลูกไปกินข้าว อ่ะทุกคนจะขี่หลังแบบนี้หมดไม่ได้แล้วลูก ไปกินข้าวไปกินข้าว โอเค ไปกินข้าวแล้วโดยสุดท้ายแล้วก็เลยทำได้ เย้ ให้เราส่งตอนนี้นะอยู่ในช่วง Star Party นะครับ โอ้ยระวังระวัง พ่อมาขี่หลังพ่อมาขี่หลังพ่อคนหนึ่งขี่หลังพ่อคนหนึ่ง ระวังลูก ดูทีพี เชียร์ดาวหน่อย
เดี๋ยวใจเย็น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 
<laughs> เอาคุณอุไรเตส่งมาหนึ่งร้อยดวงขอบคุณครับ
ทุกคนขี่หลังมามีว่า เนี่ยค่ะเนี่ย เอายิงโชค คือขี้มูกอ่ะ เฮ้ยอย่าเสียงดังสิลูก
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอ่าขี่หลังพ่อขี่หลังพ่อ
หลังพ่อๆก่อนเมื่อวานน้องพี่ขี่
เอ้ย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 เห็นทะเลไหมเห็นทะเลไหม
จะลืมแล้วเนี่ย
ทะเล
ไปกันเถอะ เขาจะไปไหม ไปยิงโชคไปไหม โอเคไปต่อยิงโชคชนะ ไปเดี๋ยวเขาจะปิดรายอาหาร
ป้าเดี๋ยวเราจะตามไปดู
เอายิงฉุบเชื่ออีใครเป่าชนะทีหลังมามี
วุ่นวายสุดๆว่าอาหารเช้าเราเป็นไง
มาเลยเป่ายิงฉุบ เอาใหม่เสมอยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
ไปทีวีนะ
อ่ะ
โอ้คุณวงสุภาพส่งมาห้าร้อยดวง คุณพลอยสิบดวง
คนนี้ชนะ
น้องพี่ชนะ
พี่ขี่หลังพ่อ น้องพี่ขี่หลังมามีขึ้นยืนเก้า
ดวงอีกหนึ่งนาที <laughs> ไม่ทันแล้วคุณออนวีส่งมาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า
อี้เลยเดี๋ยวขี่หลังอ่ะรอแบบนี้มา
เฮ้ย พี่ทีไม่ขี่หลังพ่อมา
พี่ทีโอพี่
เก้าดวง คุณอุไรเตหนึ่งร้อยดวงเมื่อกี้พูดไปแล้วเนาะโอเค
นะขี่หลังมามียานยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ พี่เก่งมีน้ำใจนักกีฬา
อ่ะพี่ทีปีนขึ้นมาบนโต๊ะ
ใส่รองเท้ากติกาใส่รองเท้าแล้วก็ขี่หลังค่ะ มันมองพื้นแล้วเนี่ย ไปเลย โก
นี่ไงพ่ออยู่นี่
เอาขาลงวางดีๆไม่ใช่เอาวาง
ฮะก็หนูเป่ายิงฉุบแพ้ไง น้องก็ต้องขี่หลังพ่อ
พี่เก่งนะเนี่ยมีน้ำใจนักกีฬาถือละกล้อง
เดินไปได้เดินไปใกล้ๆ อ่าพร้อมนี่มานี่นี่มามามาโอ้โหตาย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 
มานี่น้องมามิไอ้หนูล็อกกับมามิแน่นๆอ่ามา มามิถือ
เน่ เน่ เน่
ก็น้องพี่ก็ล็อกมามีสิลูก
ไปกินข้าวกินข้าว
อ่ะให้ดูหนูวุ่นวายมากเลย ฉันมาเที่ยวทุกที่นะ สวยขนาดนั้น
ครับ
ตอนนี้นะคะเราพักอยู่ฝั่งสวีท
ไปดู ดูพี่หนูไหมไปดูพี่หนูไหม อ่ะพี่หนูอยู่ไหน เอาอะไรหนูจะเอาอะไร อ๋อโอเค ไปกินข้าวเร็ว เขาจะปิดแล้ว <laughs> โวยวายจังเลย
ไปค่ะทุกคนไปกินข้าวลุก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 
พี่เป็นอะไร
เป็นไร
พี่เป็นไรลูก
นนมันเลื่อนเหรอ นน เออหิวแล้วดีมากกินเยอะๆนะ
อ่า
ไม่ เออไปเถอะไปเถอะ มาแล้วมาแล้ว
ไปดูอีกทีหนึ่ง สวนน้ำเขาใหญ่มากเลยนะ นี่เราอยู่ที่อามารี
เอาเธออยากเขาอยากให้เธอประคองตูดเขา
ก็เมื่อกี้เราก็ประคองตูดอยู่ตั้งนานเนี่ยลีนะครับ
ไอ้ปืนสีรูอ่ะ หนูเห็นล่าสุดเมื่อไหร่ นะคะยังเล่นอยู่ไหม นนท์ไม่ออกไปลูก
อ่ะอย่างงี้ไหวเปล่า
โอเค
พ่อเนี่ยพ่อเนี่ยจะไม่ไหว
ไม่ใช่
ฉันเดิมนะลูก
อ่ะเหลืออีกสองนาทีทุกคนอยากส่งได้เขาก็ยังบอกไม่ไหวเนี่ยเราทำอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าไม่ไหว
ไม่ไหวเลยลูกหนูแทบไม่ต้องออกแรงเลยเลยพี่ทีแล้วหนูมาล็อกคอ
ไอ้คนอื่นไลฟ์แทนไหมไปดูมาละ
หรือจะนั่งรถกอล์ฟนะนั่งรถกอล์ฟแล้วกันนะ
ท้อพ่อไม่ท้อง่ายมาก
ท้อ
เข้ามาแล้วไม่มีใครกด
ได้ได้พี่เอ็มกดไปแล้วหมายถึงข้างนอกเขากด
อ๋อ
กดเรียก
พวกหนูจะมาขี่หลังกันทำไมหนูไม่เข้าใจเลย อย่างนี้
อ่า
ไปกับมามี่ไหม
อยากจะดูสระว่ายน้ำหรือว่าอยากจะนั่งรถกอล์ฟ
เจ็บว่ะ
ตอนแรกจะเดินไปดูดูใช่ดูสระว่ายน้
จะได้ให้คนเขาเห็นว่าแบบเออโรงแรมสวย
ำอัญญาอยู่ไหนเนี่ยไอวาไอวาอัญญาไปแล้วเหรอ
ไป
เอากดกดลงกดลงกดลงด้วยลูก อ่ะ
ทำไมประตูมันออก ไม่ใช่นี่ชั้นสอง
ขอบคุณครับ
มาระวังพวก
เดี๋ยวแป๊บนึงลูกแป๊บนึงลูก
อันนี้
อะไรลูกเนี่ยหนูจะ อ่านั่นคือสระ เขามีสไลเดอร์ยาวๆด้วยนะ ดูพิธีเขาทำ
ไม่ไหวได้ไง
ไอ้ลูก
มีมีมี
มีนะ
อ่ะโทษนะทุกคนเดี๋ยวจะใส่ในกระเป๋าใจเย็นๆเขาเรียกว่าคิดโซนหรือเปล่า
ใช่นี่คิดค่ะ
เย็นลูกใจเย็นๆ ใจเย็นๆอ่ะ
ไปดูไดโนเสาร์อะไรเนี่ยลูก
พ่อสู้ชีวิตมากเลยเอาเอากล้องเอาไว้ตรงกระเป๋า
อ่ะ ตกลงหนูก็เดินได้นี่ลูก
พูดสิพ่ออย่าพูด
เอาไป โอ้ยตกใจหมดเลยมนุษย์ อ่ะ นนท์อะไรเนี่ย
เมื่อวานเลยมั้งเดินใช้มา
ได้ไปได้ปะ
มันมาตัด
โอ้ตกใจ
ไหนลองลงบันได
เอา
อะไรกัดขาเหรอ
ไม่มีไม่มีไม่มีไปได้ไปได้ ป่ะป่ะป่ะ ไปเดินกันเดินเดิน
มาดมดูว่าหอมไหม มันมี
อ่ะป่ะป่ะไปทางนี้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 อ๋ออ๋ออ๋อทางนี้ก็ได้
เดินไปร้านอาหาร
พี่น้องพีไม่สบายเหรอครับ ที่จริงๆแล้วเหมือนแบบทริปนี้แบบผัดกันไม่สบายอ่ะ เมื่อวานนี้
แม่นอนลูกจูงมือแบบนี้แม่นอนต้องจูงมือ
นี่เห็น
สบายขนาดนั้นเราก็คือแบบ
เมาเมาเรือมั้งมา
สามวันวันนี้ก็คือให้อุ้ม
แม่นอนแบบบอกให้จูงมือ
ตลอด
อืม
มาด้วยนะ
แต่ตอนนี้เรารู้สึกว่าเราเจ็บ
ก็ได้ปะ อ่ะเราไปดู
แม่นอนมานี่ละครับ
มีชี้เท้าอ่ะ
จริง
ไปโดนอะไรมา
เล็บขบอ่ะ
ใช่อ่ะ
อ่า